ตอนนี้ฉันฉันอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ วันนี้เราเข้าดาวที่นี่นะคะ เห็นข้างหลังไหมคะอันนั้นมีนาฬิกาด้วยนะคะ แต่ว่าประเทศจีนกับประเทศไทยห่างกันหนึ่งชั่วโมงนะคะ บรรยากาศที่นี่คนคิดว่าสวยไหมคะ อันนี้อยู่ที่เอ๊ะอันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะถนนอะไรนะใช่ไหมคะ这里เรียกว่า广东路ใช่ไหม广东路这家叫广东路หล่อมากเห็นไหมตำรวจก็หล่อมากทหารก็หล่อไม่ไหวเลยน้ำแข็ง
看哪儿啊？
จริงๆแล้วฉันรู้นะถนนนี้ชื่ออะไร แต่ว่าฉันอยากคุยกับเขาเห็นไหม
เออ
อันนั้นเรียกว่า东方明珠แต่ว่าไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ
หอคอยไข่มุกค่ะ
ฮะ
หอคอยไข่มุก
ข้างหลังเรียกว่าหอคอยไข่มุกค่ะ
แลนด์มาร์คของเซี่ยงไฮ้ไป
ข่าวดาวปีนี้สนุกมากจริงๆนะคะ โอ้โห เงียบสักหงอเลย แต่ว่าคนเยอะมากทุกคนดู อันนี้เรียกว่าเขาดาวเสร็จแล้วนะคะเขาดาวเสร็จแล้ว คิดไม่ออกเลยเขาดาวเป็นอย่างนี้ เขาดาวสนุกไหมคะ
เงียบมากเลยค่ะ
เงียบมากเลยนะพี่คิดเขาดาวอย่างนี้เขาบอกเงียบมาก
เงียบมากเลย ใช่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ新年快乐。